สวัสดีครับ ผมพิธายินดีต้อนรับสู่ช่อง The Money วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ทุกคนอยากรู้ วันนี้เราจะมาเปิดสูตรคิดของชายที่เคยเป็นมนุษย์เงินเดือนในวอลสตรีทแล้วกลายเป็นผู้ก่อตั้ง Amazon และหนึ่งในคนที่รวยที่สุดในโลก เขาคือเจฟฟ์ เบโซส แล้วคำถามคือ ถ้าเราอยากรวยแบบเขาเราต้องเริ่มจากอะไร เจฟฟ์ เบโซส จากเด็กเนิร์ดสู่เจ้าของ Amazon เกิดในครอบครัวธรรมดาพ่อแม่ไม่ได้รวย ชอบวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ตั้งแต่เด็ก จบจากพรินสตันทำงานบริษัทการเงิน อายุ 30 ปีลาออกจากงานที่มั่นคง เพื่อเริ่มธุรกิจ ขายหนังสือออนไลน์ ในโรงรถ แล้วบริษัทเล็กๆ นั้นกลายเป็น Amazon.com ที่เปลี่ยนโลกไปตลอดกาล เขาไม่ได้เริ่มต้นด้วยเงินมหาศาล เขาเริ่มต้นด้วยไอเดียความกล้าวินัยแบบโหด บทเรียนที่ 1 คิดแบบ visionary มองไกลกว่าใคร I knew that if I fail, I would regret that, but I knew the one thing I might regret is not trying. Bezos เบโซสเห็นแนวโน้มการเติบโตของอินเทอร์เน็ตก่อนคนอื่น เขาไม่มองแค่ปีหน้าแต่มองระยะ 10 ปี ใช้หลัก Regret Minimization Framework คิดย้อนว่าตอนอายุ 80 จะเสียใจไหมถ้าไม่ทำ ถ้าอยากรวยแบบเขา ต้องกล้าคิดใหญ่และมองอนาคตไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ บทเรียนที่ 2 ลงมือทำไวไม่รอให้สมบูรณ์ เบโซสไม่รอให้ทุกอย่าง perfect เขาเปิด Amazon ด้วยเว็บไซต์ธรรมดาพนักงานไม่ถึง 10 คน หลักคิดสำคัญ Day 1 Mentality คิดแบบวันที่ 1 เสมออย่าชินกับความสำเร็จอย่าหยุดพัฒนา ลงมือก่อนแล้วค่อยปรับไปเรื่อยฮ่าฮ่าคนรวยไม่ได้รอให้ทุกอย่างพร้อม เขาทำให้มันพร้อมระหว่างที่ลงมือทำ บทเรียนที่ 3 ใส่ใจลูกค้าแบบหมกมุ่น Customer Obsession เบโซสบอกว่า Amazon ไม่ได้โฟกัสที่คู่แข่ง โฟกัสที่ลูกค้าเท่านั้น We re not competitor obsessed. We re customer obsessed. ทุกการตัดสินใจใน Amazon คือ สิ่งนี้ทำให้ลูกค้าพอใจขึ้นไหม ใครที่ขายของทำธุรกิจมีอาชีพบริการต้องถามตัวเองว่า คุณคิดถึงลูกค้าก่อนหรือกำไรก่อน คนรวยแบบเบโซสทำสิ่งที่ลูกค้าอดไม่ได้ต้องกลับมาอีก บทเรียนที่ 4 กล้ารับความเสี่ยง Calculated Risk เบโซสขายหุ้นที่มั่นคง ลาออกจากงานเงินเดือนสูง เพื่อเริ่มขายหนังสือออนไลน์ ไม่มีอะไรรับประกันความสำเร็จ แต่เขาบอกว่า การไม่กล้าเสี่ยงคือความเสี่ยงที่สุด แนวคิดนี้ใช้ได้ในชีวิตจริง เริ่มทำธุรกิจเล็กฮ่าฮ่าลงทุนในความรู้ คอร์ส หรือสร้างคอนเทนต์ อย่ารอให้มั่นใจ 100%แล้วค่อยเริ่ม เพราะมันไม่มีวันนั้น บทเรียนที่ 5 วินัยและการคิดระยะยาว เบโซสบอกเสมอว่า Amazon สำเร็จเพราะเรามีวินัยมากกว่าเก่ง เขาเลือกไม่แจกกำไรในช่วงแรก เพราะเอากลับไปลงทุนซ้ำ ใช้เวลาเป็นทรัพย์สิน ไม่เร่งผลลัพธ์ใน 6 เดือนแต่เตรียมไว้ 6 ปี คนทั่วไปคิดแบบนี้ ลงทุนแล้วจะได้กำไรตอนไหน แต่เบโซสคิดว่า สิ่งที่เราทำวันนี้จะสร้างอะไรในอีก 5-10 ปี ถ้าอยากรวยแบบเขาต้องฝึกคิดอย่าฝืนใจให้อดเปรี้ยวไว้กินหวาน สรุป 5 บทเรียนจากเจฟ เบโซส มองอนาคตให้ไกลกว่าใครคิดใหญ่กล้าฝัน ลงมือก่อนปรับทีหลังอย่ารอให้พร้อม 100% ขอบคุณที่รับฟังจนจบครับ ถ้าคุณชอบตอนนี้อย่าลืมกดติดตามกดแชร์ แล้วพบกันตอนหน้ากับเรื่องราวของเศรษฐีและนักลงทุนที่คุณอยากรู้